สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมตั้มครับผมตั้มอีซูซุดีเซลนะครับจากเพจตั้มอีซูซุดีเซลนะครับวันนี้อยู่ที่โชว์รูมอีซูซุนะคลอง 4ลำลูกกานะครับใครอยู่แถวนี้แวะเวียนมาหากันได้นะครับเดี๋ยวจะพาวันนี้จะพาไป ดูวิธีการใช้ระบบ cruise control แล้วกันนะครับ cruise control เนี่ยถ้าเป็นรุ่นของอีซูซุนะมันจะมีตั้งแต่รุ่น Z เกรด Z ขึ้นไปนะครับเกรด Z ขึ้นไป ZP แล้วก็ตัว M นะครับแล้วก็พวก Mu X นะครับผมตัว ที่ราคาสูงๆนะครับตัวนี้ก็จะมี Cruise Control นะครับวิธีการการใช้งาน Cruise Control ใช้แบบไหนใช้ยังไงเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะอธิบายให้ฟังนะครับเริ่มใช้งานยังไงเอาอธิบายแบบ ง่ายๆนะถ้าเป็นแบบเป็นทางการเทคนิคเนี่ยไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่นะพูดไม่ค่อยถูกแต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังสำหรับให้ฟังเข้าใจง่ายๆแล้วก็เหมือนกับเวลาที่ผม อธิบายลูกค้าเวลาปล่อยรถเนี่ยอธิบายการใช้งานแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับว่าปล่อยรถแบบนี้ใช้อย่างนี้ตัวนี้ระบบทำงานยังไงนะครับเป็นแบบไหนบ้าง Cruise Control เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นระบบที่ใช้สำหรับเวลาควบคุมความเร็วนะครับเวลาเราขึ้นรถนะครับเวลาเราขึ้นเอาง่ายๆบอกแล้วว่าทางการมันไม่ได้เห็นไหมพอจะพูดแบบเป็นทางการมันไม่ได้เดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวอธิบายฟังก่อนนี่เดี๋ยววันนี้ผมจะขับไอตัวนี้นะไอตัว4ประตูเนี่ยตัว ZP ตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะเป็นตัวท็อปของ Isuzu นะเดี๋ยวจะพาตัวอัดตัวนี้แล้วก็จะอธิบายว่าตัวนี้มันใช้งานยังไงแบบไหนนะครับอธิบายก่อน Cruise Control คือตัวควบคุมความเร็ว เราวิ่งไปเนี่ยมันจะล็อกความเร็วเอาอัตโนมัตินะครับสมมุติเช่นเอาง่ายๆนะคุณคิดดูว่าผมอธิบายอย่างนี้ เวลาคุณขึ้นทางด่วนนะครับคุณต้องการที่จะล็อกความเร็วไว้ที่120นะครับ120ปุ๊บเราต้องทำยังไงวิธีการก็คือเปิดระบบ Cruise Control เซตไปที่120แล้วยกขาขึ้นนะครับจากคันเร่งนะยกขาออกรถเนี่ยมันก็จะวิ่งขับไปเรื่อยๆนะครับ120ตลอดเลยนะตลอดทางเลยนะครับขับตรงไปตลอดทางตลอด120ตลอดเลยนะครับถ้าเมื่อไหร่คุณแตะเบรกเนี่ยระบบมันจะตัด ระบบมันตัดทันทีเลยนะครับแล้วถ้าคุณต้องการจะเซตใหม่รอบก็แค่กดเซตที่พวงมาลัยอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับตัวนี้แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณขับรถไปวิ่งเซตไว้120ทางข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นทางลูกระนาดทางลาดชันอะไรแล้วแต่เนี่ยระบบมันจะเซต120ตลอดเลยนะมันอาจจะขึ้นลงลดลงแต่ว่ามันจะดึงกลับมาที่120ตลอดอันนี้คุณต้องใช้ ต้องมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ความชำนาญนิดนึงในการใช้รถตัว Cruise Control นะครับจริงๆมันไม่ยากนะแต่ว่า อาจจะไม่แนะนำสำหรับลูกค้าที่แบบไม่ค่อยชินไม่เคยใช้เลยอย่างเงี้ยแต่ว่าให้ลองได้นะจริงๆก็ลองได้ว่าลองใช้แบบไหนแบบนี้ดีไหมแบบมันจะดีสำหรับลูกค้า ไว้ต้องการล็อกความเร็ว เพราะว่าปกติเดี๋ยวนี้เนี่ย เอาตรงเราก็ขับกันได้แค่120จริงไหมไม่เกินนี้100 120เนี่ย90ก็โดนใบสั่งแล้วนะ เอาจริงนะครับ แต่ถ้าประมาณ120เนี่ยถ้าเซตแบบมาตรฐานเลยนะ วิ่งไป120แล้วกดเซตไว้นะครับ120มันก็จะเซตวิ่งให้ตลอดทางเลย มันก็จะคุมความเร็วให้คุณได้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำจริงๆสำหรับลูกค้า บางคนที่ไม่เคยใช้งาน ลูกค้าผู้หญิง ที่แบบว่าไม่เคยใช้งานเลย กลัวจะใช้แล้วตกใจอะไรเงี้ย เพราะว่าระบบตัวนี้มัน ผมอธิบายมันดูเหมือนยาก แต่จริงๆแล้วมันไม่ยากมันง่ายมากนะ เดี๋ยวผมจะพาไปแต่วันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมจะลองขับในโชว์รูมแล้วกัน ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับ ความเร็วมันอาจจะเซ็ตไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะไปพาไปดูเบื้องต้นก่อนว่าเปิดยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยระบบ Cruise Control เนี่ยมันจะเซ็ตความเร็วได้ตั้งแต่ 40 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ ก็คือวิ่งไป 40 ปุ๊บกดเซตได้เลย อีกอย่างหนึ่งขอก่อนไม่แนะนำจริงๆก็คือว่า 1. ไม่เชี่ยวชาญในการใช้งาน 2. ไม่เป็นอ่ะ ก็คือว่ากลัวตื่นเต้นกลัวตกใจเนี่ยรู้สึกว่ามันยากเกินไปเนี่ยไม่เอาอย่าไปใช้นะครับ ตัวนี้เราขับได้ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างตัวนี้มันมีไว้ช่วยให้เฉยมันจะช่วยให้คุณเวลาขับรถทางไกลไม่เหนื่อยมากไม่ต้องเหยียบคันเร่งตลอดเวลานะครับ แต่ว่าถ้าไม่ชินไม่เชี่ยวชาญอย่านะกันโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในแล้วกันนะไอตัว Cruise Control มันเซ็ตยังไงระบบแบบไหนแล้วกันนะครับอ่ะไปดูกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัว Cruise Control แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะไปขึ้นด้วยตัวนี้เป็นใช้เป็นตัวไอตัว Z นะครับ ZP ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของ Isuzu นะ ตัวนี้ตัว M นะครับพูดผิดนะโทษทีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ ถ้าอยากรู้ว่าระบบเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปดูว่าออปชันตัวนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปทำคลิปให้ดูทีหลังแล้วกันนะครับ วันนี้พอดีอย่างนี้ประเด็นคือว่ามีลูกค้าเนี่ยสอบถามว่าระบบ Cruise Control ใช้ยังไง ผมก็เลยบอกว่าไปดูใน YouTube เอาแล้วกัน แต่ต่อไปเนี่ยถ้าสมมติว่า Cruise Control ใช้งานยังไงผมจะส่งตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดูนะครับอ้าวขอกลับกล้องก่อนแป๊บนึงนะครับ ไอตัว Cruise Control เนี่ยครับที่ผมบอกเนี่ยมันจะอยู่ทางขวามือของพวงมาลัยนะครับ ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเหมือนกันทุกรุ่นนะทุกรุ่นเลยนะครับ ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเนี่ย Cruise Control จะอยู่ ทางขวามือของพวงมาลัยนะครับ แต่ว่ารูปทรงดีไซน์แต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกัน และผมบอกอย่างก็คือว่าการใช้งานจริง ๆ แล้วของตัว Cruise Control เนี่ยครับ ทุกแบรนด์เนี่ยการใช้งานจะคล้ายๆกันนะคล้ายๆกันนะครับผมตัวนี้ วิธีการเห็นไหมขอดูของ Isuzu ก่อนนะครับ ตัวนี้อันนี้ตัวสัญลักษณ์ Cruise Control นะครับ Cancel นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Set นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Raise ก็คือว่าตัวเพิ่มนะครับ เพิ่มความเร็วนะครับ ตัวนี้ ผม เมื่อกี้ลองวิ่งดูสักรอบหนึ่งแล้วเนี่ย มันแตะได้สักประมาณ 40 กว่าแค่นั้นแหละ แล้วก็ มันก็สุดทางแล้วก็คือผมไม่ได้วิ่งออกไปข้างนอกแต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับวิธีการนะครับกดตรงนี้เปิดก่อนพอเปิดปุ๊บคุณเห็นไหมนี่มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้นนะครับที่หน้าปัด MID นะครับตัวนี้คือเปิดแล้วนะครับแล้วก็ที่ผมบอกก็คือว่าพอเปิดเสร็จปุ๊บ ให้เรากดเซตปุ่มนี้นะครับอ่ะอีกทีหนึ่งสมมติว่าเราวิ่งไปสักประมาณ120นะครับ เลขไมล์ตีมาตรงนี้ปึ๊บขึ้นมาประมาณ120 120ปุ๊บเสร็จปุ๊บพอ120แปะพอ120แป๊วอะไรวะ อ่ะพอ120แล้วนี่ปุ๊บ กดเซตตรงนี้กดเซตหนึ่งทีปุ๊บ เข็มตรงนั้นมันจะอยู่ที่120ตลอดแล้วเราสามารถยกขาขึ้นได้เลยนะครับพอเรายกขาขึ้นปุ๊บเราบังคับพวงมาลัยไปเลยขับตรงไปเลยประมาณ120เนี่ยขับไปเรื่อยๆตรงไปตรงไปตรงไปถ้าสมมุติเมื่อไหร่ด้านหน้ามีรถมาขวาง หรือเราต้องการชะลอความเร็วเนี่ย เราสามารถกดได้2แบบแบบที่1คือกด cancel ตรงนี้ นะครับหรือว่าแบบที่2ก็คือว่าเหยียบเบรกพอเหยียบเบรกปุ๊บเข็มตรงนี้มันก็จะค่อยๆไหลลงไหลลงไหลลงจาก120 120 120ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆอันนั้นคือความเร็วมันจะชะลอแล้วถ้าเมื่อไหร่มันเริ่มชะลอแล้วเราสามารถเหยียบคันเร่งขับไปต่อได้ ในขณะที่เราเหยียบคันเร่งขับไปต่อเนี่ยระบบ cruise control ก็จะไม่ได้ใช้งาน มันก็จะปิดอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่เราโอเคแล้ว ด้านหน้าไม่มีรถแล้วเราต้องการทำความเร็วเหมือนเดิม เราก็กลับมาที่เลนที่เราต้องการทำความเร็วเหมือนเดิมนึกภาพตามผมนะกลับมาที่เลนที่เราต้องการทำความเร็วเหมือนเดิมเสร็จแล้วเราก็มาเปิด กดเซตอีกหนึ่งที ตอนนี้วิ่งถ้าสมมติวิ่งอยู่120กดเซตอีกหนึ่งทีปุ๊บ มันก็จะขึ้น120แล้วก็ขับตรงไปเหมือนเดิม วิธีการมีแค่นี้เองนะครับเซตให้เรียบร้อยพอยกต้องการยกเลิกกด cancel หรือว่าเหยียบเบรก ถ้าจะปิดระบบกดตัวนี้ ไม่ขึ้นแล้วเห็นไหมครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองวิ่งสักประมาณ40แล้วเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูแล้วกันนะครับผมเปิดตัวนี้ก่อน เราลองไป มันจะได้ประมาณสัก40นั่นแหละเมื่อกี้ผมลองดูแล้ว เดี๋ยวดูไฟด้านหน้านะครับพอ40แล้วเนี่ยผมจะกดเซตตัวนี้นะ มันก็จะขึ้นสีส้มให้37 40เห็นไหมครับมันขึ้นสีเขียวเนี่ยอันนี้ผมยกขาออกนะแต่พอดีว่าความเร็วแล้วก็สถานที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับแต่ว่า เนี่ยผมแตะเบรกแล้วเนี่ยระบบตัดเห็นไหม นี่ ระบบตัดแล้ว ผมบอกไว้ก่อนนะว่าจริงตัวเนี้ย พอดีวันนี้เนี่ยขับได้นะครับก็คือว่าไม่ได้มีความอันตรายอะไรเพราะว่าวันนี้เนี่ย ที่ศูนย์ปิดกันหมดเลยนะครับโชว์รูมปิดนะครับไม่มีพวกรถเข้าศูนย์บริการผมก็เลยสามารถขับแล้วก็ทดลองให้ได้นะครับถ้า จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมบอกว่าผมไม่แนะนำก็คือว่า ไม่แนะนำให้ใช้ใน ตอนที่ รถด้านหน้าเนี่ยมันมีรถเยอะๆนะครับหนึ่งเลยสองไม่แนะนำให้ ถ้าวิ่งตามถนนทั่วไปแล้วรถมันเยอะๆเนี่ยผมไม่แนะนำเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามถ้าวิ่งไปแล้วเราไม่แน่ใจเนี่ยอย่าไปใช้นะครับ เมื่อกี้ลองใช้ให้ดูแล้วนะครับก็คือว่าจะมีระบบก็คือว่าที่มันเปิดขึ้นมาปุ๊บพอเสร็จปุ๊บเราเลิกใช้แล้วเราก็คือเหยียบเบรกพอเหยียบเบรกความเร็วมันก็จะลดลงเหมือนที่เห็นในคลิปเมื่อกี้นะครับลดลงแล้วเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็เซตใหม่อีกทีดึงตัวนี้ก็คือว่าจะกลับระบบไปเหมือนเดิมนะแล้วก็ถ้าไม่แน่ใจถ้าไม่ชัวร์ผมแนะนำอย่างนี้หนึ่งเลยข้อห้ามเลยนะไม่แนะนำให้ใช้เวลาเนี่ยพื้นที่อย่างเงี้ยเนี่ยมีแค่นี้พอเนี่ยพื้นที่ระดับแค่แบบ ทางมันจำกัดจริงๆนะผมไม่แนะนำให้ใช้เลยนะครับเพราะว่ามันอันตรายในที่นี้หมายถึงถ้าสมมติว่ามีรถโผล่มาเราเหยียบเบรกอะไรเงี้ยเหยียบไม่ทันเนี่ยมันอันตรายนะครับตัวนี้ไม่แนะนำสองถ้าไม่เชี่ยวชาญถ้าไม่ชำนาญก็ไม่แนะนำจริงๆเหมือนต้นคลิปที่พูดไปนะครับเพราะว่า รถมันจะวิ่งด้วยความเร็วตลอด โดยที่มันไม่เบรกเลยถ้าสมมติมีอะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วเรากดเบรกเหยียบเบรกไม่ทันเนี่ยมันจะอาจจะชนได้นะครับ ตัวนี้ไม่แนะนำจริงๆนะก็คือว่าแนะนำให้ใช้แนะนำให้วิ่งสำหรับเวลาผมใช้เนี่ยตัวผมใช้เนี่ยผมขึ้นเวลาผมขึ้นทางด่วน ผมใช้ขึ้นทางด่วนแล้วผมก็จะวิ่งสัก120ปุ๊บผมจะล็อกความเร็วไม่ให้มันเกินนี้ผมก็กดเปิดใช้งานเหมือนเดิมตัวนี้แล้วขับไปพอถึงที่ก็ผมก็แตะเบรกปุ๊บระบบก็ชะลอแล้วทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมถ้าเลิกใช้ก็แค่กดปิดธรรมดาตัวนี้ ระบบตัวนี้มัน จะทำให้เราค่อนข้างที่จะไม่ต้องเหนื่อยในการขับรถระยะไกลๆในการต้องเหยียบเบรกต้องเหยียบคันเร่งบ่อยๆอย่างนี้นะครับทางไกลวิ่งตรงๆเหยียบได้ตัวนี้นะครับ วิธีนี้คร่าวๆนะครับมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะบอกไว้ก่อนนะครับไม่ได้แบบว่าดีทั้งหมดนะครับถ้าใครไม่เชี่ยวชาญผมไม่แนะนำจริงๆนะครับว่าไม่ให้ใช้นะครับขับปกติทุกอย่างได้เหมือนกันนะครับแค่ตัวนี้เป็นระบบที่เพิ่มเข้ามาเฉยๆนะครับเพิ่มเข้ามาให้มีความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับวันนี้พอแค่นี้ประมาณนี้คลิปของระบบ cruise Control นะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรู้เรื่องไหนนะครับใครอยากรู้เรื่องไหนใครอยากรู้ว่าระบบตัวนี้ใช้งานแบบไหนเนี่ยคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับหรือว่ามีอะไรสงสัยเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองมาหาคำตอบให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถไม่ว่าจะเป็นการเข้าศูนย์นะครับรถตัวนี้ใช้รถไปแล้วมีปัญหาแบบนี้อย่างนั้นนี้ไว้เดี๋ยวผมจะไปถามช่างแล้วเดี๋ยวจะมาตอบให้นะถ้าตัวไหนผมไม่ได้จริงๆนะผมไม่ได้เหมือนบอกว่าผมจะได้ทุกอย่างนะแต่เดี๋ยวผมจะไปถามช่างให้นะครับว่า ถ้าลูกค้าใช้รถแบบนี้มีปัญหาแบบนี้แก้ไขยังไงได้บ้างนะครับตัวนี้เป็นแบบเบื้องต้นให้ดูได้นะครับตัวนี้โอเคยังไงกดติดตามให้หน่อยนะครับขอบคุณมากๆเลยติดตามให้แล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับมีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะครับบอกกันได้ผมจะรออ่านดูนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมผมอยู่โชว์รูมอีซูซุลำลูกกาคลอง 4นะ สำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆปริมณฑลอย่างเงี้ยอยากดูรถอยากมาซื้อรถใหม่รถที่ไหนไม่มีเนี่ยติดต่อสอบถามมาได้นะครับยังไงของผมโชว์รูมใหญ่อยู่แล้วยังไงน่าจะพอมีรถให้ลูกค้าได้นะครับติดต่อมาหาก่อนได้นะครับโอเคคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากที่ติดตามสวัสดีครับ